เขาถามว่าจะเอาเงินไปทำการแจกให้กับประชาชนเนี่ย 560,000 ล้านจะเอาเงินจากที่ไหน รัฐบาลบอกว่าไม่ต้องห่วง เพราะรัฐบาลมีนโยบาย ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่สบายใจได้ <laughs> มัน ถามวัวตอบควาย เรากำลังพยายามพักฟื้นร่างกายให้เข้มแข็งเรากำลังสร้างกล้ามเนื้อกำลังออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อขามีแรงให้กล้ามเนื้อแขนมีแรงจะได้เดินได้จะได้ทำงานได้ โดยนักวิชาการบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะฟื้นตัวการขยายตัวในปีนี้ 2566 เนี่ย 2.8% GDP 2.8% ปีหน้า GDP นี่ผลิตภัณฑ์มวลรวม ประชาชาติเนี่ยประเทศไทยจะขยายขึ้นเป็น 3.5% ท่านทั้งหลายครับ รัฐบาลก็ ใบ้รับประทานสิครับ ก็เขามีตัวเลขมาบอกเนี่ย ว่าถ้าพังงาบพังงาบ อยู่ใน ICU เนี่ย GDP มันต้องติดลบ หรือไม่ถึงหนึ่ง ต้องติดลบหรือไม่ถึง 1% นั่นคือสภาพพังงาบพังงาบ อยู่ในห้อง ICU จะต้องปั๊ม ทั้งยาทั้ง วัคซีนทั้งน้ำเกลือเข้าไปก็คือปั๊มเงินเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้นี่มันไม่ได้พังงาบพังงาบนี่มัน 2.8% และปีหน้าก็ 3.5% ท่านทั้งหลายครับ นี่ รัฐบาลก็ตอบไม่ได้ แล้วยิ่งนักวิชาการเขาบอกต่อไปอีกนะครับว่าการบริโภคส่วนบุคคล ที่เป็นตัวกระตุ้น GDP มากที่สุด ในช่วงไตรมาสที่2ก็คือเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย สูงสุดในรอบ 20 ปี นั่นคือมี การ บริโภคสูงถึง 7.8% นี่การบริโภคส่วนบุคคลเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ย 7.8% เฉลี่ยปีนี้ทั้งปีก็คือปี 2566 เนี่ย การบริโภคส่วนบุคคลจะสูงที่สุดในรอบ10ปีนั่นคือ 6.1% 10 ปีหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มาจนถึงหมดยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จนถึงรัฐบาลคุณเศรษฐา นี่บริโภคสูงสุดแล้วในรอบ10ปี และช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาบริโภคสูงสุดในรอบ20ปี นั่นหมายความว่าย้อนหลังไปถึงนู่นนะครับ รัฐบาลของท่านสมัครสุนทรเวชเลย รัฐบาลของท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นู่นนะ และในปีหน้านี่ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจนั่นหมายถึงอัตราการบริโภค ส่วนบุคคลของประชาชนในประเทศนี้นี่มีถึง 4.6% เรื่องนี้ รัฐบาลคุณเศรษฐาก็ไม่มีอะไรมาอธิบาย เพราะมันเป็นตัวเลขจริงนะครับ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเขามีตัวเลขอยู่แล้วในกระทรวงการคลังมีตัวเลขอยู่แล้วมันเป็นตัวเลขจริง รัฐบาลเศรษฐาก็ใบ้รับประทานเรื่องนี้ไป พอมาถึงข้อที่สองที่เขาถามสำคัญนะครับ นักวิชาการ อาจารย์และประชาชนทั่วไป รู้ว่างบประมาณในการบริหารราชการแผ่นดินมันมีจำกัด ปี 67 เราตั้งงบประมาณไว้3,100,000 ล้านล้านบาทเศษ รัฐบาลเศรษฐาพอประชุมคณะรัฐมนตรี ในครั้งที่สอง ก็มีมติ ขยายกรอบวงเงินงบประมาณนั่นคือเพิ่มงบประมาณไปอีกจาก3,100,000 ล้านล้านบาทเศษเพิ่มอีก1ล้านประธานโทษครับเพิ่มอีก190,000 ล้านบาท มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ มันก็จะเป็น3,300,000 ล้านล้านบาทเศษ พูดง่ายๆก็คือ ให้กู้เพิ่มได้ ถ้าเก็บภาษีไม่ได้คือเก็บภาษีไม่ได้อยู่แล้วให้กู้เพิ่มได้อีก194,000 ล้านบาทนี่เอาตัวเลขกลมๆ ครั้งที่สองนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย อนุมัติขยายกรอบวงเงินงบประมาณ แล้วยังมีรัฐมนตรีมาแถว่ามันไม่ใช่การกู้เงิน มันเป็นการขยายกรอบวงเงินงบประมาณนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ จะเคกมะเงกไปสักทีหนึ่งนี่ก็งบประมาณมันเป็นงบประมาณขาดดุลมันต้องกู้ ไอ้ที่ตั้งไว้ตอนแรกนี่ต้องกู้700,000 ล้าน นี่ไปขยายกรอบขึ้นมาอีกหมายความว่าต้องกู้จาก700,000เป็นกู้อีก200,000ก็คือ900,000 ล้าน แล้วมันจะไม่กู้ที่ไหน มันพูดแบบตะแบงอ่ะรัฐมนตรีมันตะแบงเนี่ยเจอแล้วจะเคกไม่เงกสักทีหนึ่งนี่ประชาชนไม่ได้กินหญ้านะครับ ท่านทั้งหลายครับเขาบอกงบประมาณมีจำกัด ถ้าหากว่าจะเอาเงินตั้ง 560,000 ล้านบาทไปแจกประชาชนเฉยๆเนี่ย มันก็ไม่มีเงินไปทำอย่างอื่น มันจะไม่มีเงินไป พัฒนาประเทศด้านอื่น และรัฐบาลก็ไม่ยอมตอบอีกนะครับว่าจะเอาเงินจากที่ไหนนี่ 560,000 ล้านบาทนี่มาแจก แต่รัฐบาลก็แถไปข้างๆคูๆบอกว่า งบประมาณที่ จะใช้พัฒนาประเทศด้านอื่นนั้นไม่ต้องห่วงเพราะ รัฐบาลมีนโยบาย ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่ ไอ้นี่มันตอบยังไงวะ เขาถามว่าจะเอาเงินไปทำการแจกให้กับประชาชนเนี่ย 560,000 ล้าน จะเอาเงินจากที่ไหน เพราะเงินงบประมาณมีจำกัด ครม.ประชุมครั้งที่สองคุณก็เพิ่งให้กู้เพิ่มอีกเกือบ 200,000 ล้านนี่ 194,000 ล้านนี่ แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนอย่างอื่น รัฐบาลบอกว่าไม่ต้องห่วง เพราะรัฐบาลมีนโยบาย ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอยู่สบายใจได้ <laughs> มัน ถามวัวตอบควายนี่แบบนี้ ท่านทั้งหลายครับ อย่างกรณีที่สามที่นักวิชาการบอกว่า เขาคำนวณมาแล้ว การแจก เงินหรือการโอนเงินเข้าบัญชีนี่มันไม่สามารถที่จะทำให้ตัวทวีคูณการคลังก็คือการเพิ่มตัวเลข GDP หรือการหมุนรอบของการใช้เงินนี่ มันมีไม่ถึง 1% มันมีไม่ถึง1รอบเพราะคนได้เงินไปแล้วคนก็ไปซื้อครั้งเดียวก็จบ เพราะมันเป็นการจ่ายครั้งเดียว ท่านทั้งหลายครับมันเป็นการจ่ายครั้งเดียวนะแล้วก็ไม่มีการจ่ายอีก ผู้ประกอบการก็ผลิตสินค้าเพื่อมาขายรอบเดียวแล้วก็จบ ส่วนใหญ่ก็เอาสินค้าค้างสต็อกนั่นแหละครับมาขาย เพราะสินค้าค้างสต็อกเยอะเขาก็สินค้าค้างสต็อกมาขายมันก็ขายรอบเดียว ดังนั้นการเพิ่มความ คุ้มค่า หรือเพิ่ม GDP หรือค่าในการหมุนรอบนี่มันไม่ถึงหนึ่ง ตัวทวีคูณทางการคลังไม่ได้หมุนไปตามที่รัฐบาลบอก เพราะการที่ตัวทวีคูณการคลังก็คือวงรอบในการใช้เงินแล้วเก็บภาษีขึ้นมาได้นี่ มันจะต้องให้รัฐนี่ไปจ้างทำของจ้างก่อสร้างหรือรัฐไปลงทุน ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน มันถึงจะมีการหมุนเงินหมุนเงินหมุนเงินหลายรอบ ถึงจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในรอบที่1รอบที่2รอบที่3แต่นี่มัน แวบเดียวเลย จ่ายเงินให้ประชาชนมาประชาชนก็ไปซื้อของเจ้าสัวเงินก็เข้าเจ้าสัวก็ จบแล้วเพราะมันไม่มีการจ่ายอีกรอบนึงมันจบแล้วนี่ ซื้อของกันจบก็จบเงินก็เข้าไปอยู่ในเจ้าสัวแล้วเจ้าสัวเขาจะมาลงทุนทำไมเพราะมันไม่มีการแจกเงินอีกนะครับมันแจกรอบเดียว ส่วนรัฐบาลก็ ตะแบงอีก บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วง เพราะมีการบริโภคมากก็จะมีการลงทุนมาก ก็ผมบอกแล้วไง ว่ามันบริโภครอบเดียว มันซื้อครั้งเดียว แล้วก็สินค้าที่เอามาขายก็เป็นสินค้าค้างสต็อกอยู่นั่นแหละ ซื้อครั้งเดียวแล้วเขาจะไปลงทุนเพิ่มได้ยังไง เขาก็เอาที่มันมีอยู่มาขาย หามผีถึงป่าช้าแล้ว ถ้าคนเดินไปที่ร้านค้านี่ จะซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องหมดมันเหลือแต่มาม่ามันก็จำเป็นต้องซื้อมาม่าสิครับ ก็ผีหามไปถึงป่าช้าแล้วเนี่ย ไม่เผาก็ต้องฝังอ่ะ คนถือโทรศัพท์ ไปที่ร้านค้าเพื่อจะแลก เอาสินค้านี่ใช้ดิจิตอลซื้อสินค้านี่ มันก็ไม่ได้สามารถซื้ออะไรที่ต้องการได้หรอกครับมันก็ซื้อไอ้ที่มันมีอยู่นั่นละ เพราะใครล่ะจะย้อนกลับมาซื้อของที่บ้านตัวเองอีกเพราะจำกัดพื้นที่การใช้ไว้นี่4 ตารางกิโลเมตรนี่พอไปถึงร้านก็อะไรที่มันมีก็เอามา มันก็คือสินค้าคลังสต็อกที่อยู่ในบริษัทเครือข่ายของเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ยเขากำลังเตรียมการที่จะขนกันไป ประเมินว่าสินค้าคลังสต็อกตอนนี้เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ถึง500,000 กว่าล้านไหมถ้าไม่มีก็เตรียมการเพิ่ม นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ครับเพราะนั้นรัฐบาลมันพูดแล้วมันเลื่อนลอยไงมันไม่น่าเชื่อถือไง จะมีการบริโภคมากขึ้นและเอกชนก็จะลงทุนเพิ่มมากขึ้นมันจะลงทุนทำไมมันซื้อครั้งเดียวเนี่ยซื้อรอบเดียวอ่ะ มันไม่ใช่ว่าครั้งนี้ให้จ่าย6 เดือน เว้นไป6 เดือนอีก6 เดือนมาใหม่ตรงนี้เขาจะลงทุนเพิ่มแต่นี่มันรอบเดียวไง มันแจกรอบเดียวเนี่ย มันจะมีการลงทุนเพิ่มที่ไหน หรืออย่างกรณีที่นักวิชาการเขาบอกว่าการ แจกเงิน 560,000 ล้านบาทนั้น มันจะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยมันจะสูง ค่าเงินบาทจะลดมูลค่าลง หนี้สาธารณะจะเพิ่มขึ้น โดยไม่มีเหตุจำเป็นจะต้องเพิ่ม เพราะหนี้สาธารณะปัจจุบัน มันก็อยู่ตั้ง10,100,000 ล้านล้านบาทแล้ว ถ้ากู้อีก 560,000 ล้านหนี้สาธารณะมันก็จะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ 10,660,000 ล้านบาท หนี้สาธารณะเพิ่มจาก 61.6% กลายเป็นว่าเพิ่มมากกว่า 65% ต่อ GDP เกิดผลกระทบอะไรครับ ภาวะหนี้ท่วม นอกจากภาวะหนี้ท่วมแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เครดิตเรตติ้ง ของประเทศก็จะตกลง จากที่ AAA ลบเนี่ย ก็จะกลายมาเป็น BBB บวก และจะตกเป็น BBB ลบ นี่พังเลยนะ ผมจะบอกให้นะนี่พังโดยส่วนรวมเลยนะ แต่รัฐบาลบอกว่า ภาวะเงินเฟ้อจะไม่เกิดขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภค จะไม่มีวันมีราคาแพงขึ้นโดยเด็ดขาด <laughs> อะไรมัน สรุปว่าตอนพูดเนี่ยมีสติไหมเนี่ย มีสติไหมที่บอกว่าสินค้าอุปโภคบริโภคจะไม่แพงขึ้น จากการเติมเงินเข้าในระบบ ทันทีทันใด 560,000 ล้านบาทนี่สินค้าไม่แพงขึ้นแน่นอน รัฐบาลบอกอย่างนี้ ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นคำถาม ที่ตอบไม่ได้เลยเพราะคำตอบทุกอย่างที่รัฐบาลตอบนั้นมันเลื่อนลอย